ดูสิคะ น่ากินนะ น้องนัด confirm โอเค แซ่บหลาย วันนี้กินจิ้มจุ่มกันนะคะ มีอะไรมั่ง และอาจจะเป็นร้านใหม่นะคะ ที่จริงจะพาไปกินอีกร้านหนึ่งค่ะ น้องนัดแบบอุตส่าห์เก็บท้อง <laughs> เดี๋ยวน้องนัดจะชิมว่าอร่อยไหม
เอากุ้งแช่น้ำปลาปะ
เออ ลองดู น้องนัดอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ โควิดเนี่ยนะ
อืม
อู้เล็บสวยจัง เพิ่งเห็น
ยาวแล้ว
จุ่ม หมู หมูล้วนเฉยเลย มาแล้ว เปิดดูสินัดใช้มือก็ได้ลูก คงไม่เป็นไรหรอกมั้งฮะ
อย่าใช้มือ คือแบบว่า แต่ก็ไม่ได้มั่นใจว่า
ตอนแรกก็กลัวโควิดนะคะ ตอนนี้ไม่แล้ว บิดใส่เลย มาแล้ว ของน้องนัด นี่น้ำจิ้มนะคะ
ลงไปจ้า
ราดเลยไหมนัด
นั่นเลย
ราดเลยนะ ราดแล้วนะ โอ้
เต็มเลย
รอปิดฝาก่อน นี่ หอมมากเลยนะคะ น้ำซุปเนี่ยค่ะ โอ้ ปิดไว้ให้เดือดก่อน น้องนัดคลุกเรียบร้อย อุ๊ย <laughs> คนหิว กินอย่างอื่นก่อนสิลูก
ยังมาหมดก่อน
อ่ะ ชิม
สั่งมาแค่นี้ อืม
รสชาติช่วยอธิบายหน่อยค่ะ ได้ไหม
สุดยอด
เหรอ เผ็ด
อ่า เออ
<laughs> ได้
ไม่กระเทียม
ชอบกระเทียมเหรอ อ๋อ หลานสาวบอกชอบกระเทียม อู้ ดูสิคะ น่ากินนะ น้องนัด confirm โอเค แซ่บหลาย
เสร็จแล้ว
เดือดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะนิดชิมอันนี้ก่อน ก็โอเคเรื่องหยึง ไหน
จ้า
ดูนะคะ หลานสาวเขาบอกว่าจิ้มจุ่ม เขาบอกว่าทำไมนะ
มันจิ้มไม่ได้ เพราะว่ามันคนละตะเกียบก็จะต้องไป
อ๋อ ก็เลยต้มเลยนะคะ
กัน กินโควิด แล้วเราก็จะใช้ช้อนนี้ในการแบบแยก
ค่ะ
กินกัน
อ๋อ อันนี้คือบอกนานิดใช่ไหม <laughs>
ปิดแล้วฮะ
ปิดเลย
ล้นจ้ะ ยังไม่สุก
คงต้องรีบกินแล้วค่ะ พอดี
หิว
แม่โทรมาบอกว่า ป๊าเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าปวดท้องค่ะ แล้วก็ตัวร้อน กินจิ้มจุ่มเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ ร้อนร้อนอ่ะเป่า น้องดาม
เอากุ้งออกก่อนไหม
หมดเกลี้ยงเลย